สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมเบนซ์นะครับวันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับผมก็บอกก่อนเลยว่าผมเพิ่งกลับมาจากชลบุรีสดๆร้อนๆเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันแม่เนาะผมก็เลยกลับไปหาที่บ้านนะครับกลับไปหาครอบครัวเนาะกลับไปเลี้ยงข้าวท่านบ้างนะครับไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรเลยนะครับเพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ไปอย่างดีแต่ว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วก็วันต่อมาก็ไปขายของผมก็ไปขายของช่วยเขาไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมาถ่ายเลยก็หลังจากวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากชลบุรีนะครับตั้งแต่ประมาณ5โมงกว่าๆผมถึงประมาณทุ่ม2ทุ่มนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับก็ผมกำลังมีจะไปเดินทางไปอีกที่ซึ่งไกลมากก็คือขอนแก่นครับผมเพราะว่าผมวางแผนไว้ว่า11 12 13 14เนี่ยผมเนี่ยจะไปถ่ายคอนเทนต์นะครับผมก็คือถ่ายคอนเทนต์วันแม่แต่ว่าสุดท้ายวันที่11 12มันไม่ได้ถ่าย <laughs> ก็เลยโอเคถือโอกาสว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไกลเลยอันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะฮะจะเดินทางไปขอนแก่นนะครับใช้เวลาในแมปประมาณ6ชั่วโมงเนาะความเป็นจริงแล้วผมเคยเดินทางมาแล้วผมรู้เลยว่ายังไงมันก็เกิน6ชั่วโมงแน่นอนนะครับตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าจะเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับไปไปมามาถ้าเดินทางพรุ่งนี้เช้ายังไงมันก็ต้องถึงเย็นแน่นอนผมเลยรู้สึกว่าผมไม่อยากไปถึงเย็นผมอยากไปถึงเช้าๆนะครับถ้ามันไปถึงเย็นมันก็จะมืดแล้ววันหนึ่งก็ไม่เสร็จแล้วเพราะว่าวันที่15ผมมีงานต่อด้วยนะครับผมมีงานต่อเนี่ยวันที่14ผมก็ต้องกลับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็จะมีเวลาอยู่กับที่บ้านน้อยมากผมก็เลยโอเคเพื่อเวลาที่เราอยากจะอยู่กับครอบครัวมากขึ้นเราก็ต้องแลกเนาะผมก็กำลังจะเดินทางตั้งแต่ตอนนี้เลยก็คือเที่ยงคืนเลยตอนนี้คือผมมานั่งเคลียร์งานมานั่งเคลียร์คอมอะไรก่อนแล้วก็จะเดินทางแล้วจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับผมทำงานเสร็จแล้วเก็บคอมกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นมื้อดึกของเรานะครับเขาเรียกว่าเติมพลังก่อนที่เราจะเดินทางกันเนาะเนื่องจากว่าไก่เนี่ยผมซื้อมาจากพ่อผมนะครับ <laughs> พ่อผมขายไก่ย่างอยู่เยอะมากนะเยอะเยอะจริงๆให้ดูเยอะจริงๆผมไม่รู้จะกินหมดไหมพร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะมาเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าไม่รู้ว่าเสียงกินจะได้ยินไหมนะครับผมมา ลองชิ้นแรกก่อนเลย ร้อนไหม อาจจะกินไม่เยอะมากเพราะว่าถ้ากินเยอะมากมันก็ง่วงนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ก่อนไป มาลาแมวก่อนไม่ต้องห่วงว่าน้องแมวจะอยู่ตัวเดียวนะครับพอดีว่าเดี๋ยวมีคนมาหาน้องเนาะใช่ไหม ไป โอเคนะครับหลังจากเรากินข้าวกันเสร็จพร้อมจะเดินทางแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:14 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราพร้อมเดินทางแล้วครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะได้แวะเซเว่นไหมกับลองกับขาตั้งกล้องแบบใหม่นะครับที่ติดกับกระจกรถดูซิว่ามันจะหล่นไหมโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ออกมาจากตัวเมืองกรุงเทพแล้วนะครับกำลังเดินทางไปตรงวังน้อยนะครับตรงอยุธยาเนาะแต่ว่าพอดีว่าผมเจอเซเว่นพอดีนะแล้วพอดีว่าปวดฉี่มากนะครับก็เลยว่าแบบขอแวะเซเว่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะซื้อกาแฟกินเนาะคือตรงๆยังตอนนี้ยังไม่ง่วงหรอกแต่ว่าผมแค่เผื่อไว้ก่อนแล้วก็พอดีว่าจะมาแวะเข้าห้องน้ำด้วยนะฮะก็เลยมาแวะสักนิดหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 02:00 แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยังออกมาได้ไม่ถึงไหนเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นแค่ก้าวแรกสำหรับการเดินทางที่ยาวไกลนี้นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนนะครับผมตอนนี้มาเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคนะครับตอนนี้ก็ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยซื้อกาแฟมาเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเติมพลังด้วยกาแฟกันก่อนครับผม โอเคเติมพลังกันแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ตัวเมืองสระบุรีแล้วนะครับ เห็นป้ายเรียบร้อย แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เนื่องจากว่าถ่ายไม่ได้ ขับรถอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับกำลังเข้าสระบุรีแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือแบบเส้นตรงนี้คือมืดเหมือนเดิมเลยมืดตึ๊บเลย แต่ว่ายังดีที่แบบมีรถเยอะนะครับผมไม่ได้แบบรถน้อยมากๆนะครับผมก็ยังโฟลว์อยู่ก็ทำให้เราหายเหงาอะไรได้ ฟังเรื่องผีพลางๆก็ทำให้หายง่วงดีฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30แล้วนะครับ ตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าจะเดินทางต่อ ผมพูดตรงนะ ถ้าวัดความง่วงผมอะจาก 100% ตอนนี้ผมเหลือประมาณ ถ้าเกิดเป็นค่าความง่วงผมก็ไป 30% แล้ว ตอนแรกคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะพักขาสักนิดนึง ผมก็ไม่อยากฝืนเนาะ เลยว่าจะของีบสักแป๊บหนึ่งดีกว่า ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวว่าผมของีบก่อน ไม่ไหวจริงๆ เราเจอกันอีกครึ่งชั่วโมงฮะโอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนอาจจะแบบว่าพักแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงจะพอเหรอ สำหรับผมก็คือพอแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยผมลืมเติมลมเลย ผมวนไปเติมลมก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากที่ติดตรงกระจกเป็นมาถือถ่ายเองแล้ว สาเหตุเพราะว่าฟิล์มรถเสียเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้คือมันติดฟิล์มไม่ได้ มันทำให้ฟิล์มเสียเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรถือถ่ายเอาละกัน แต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะครับ อันนี้ผมแค่มาถือถ่ายชั่วคราวเท่านั้นเอง กล้องอาจจะไม่ได้นิ่งมาก เป็น vlog ที่ลงทุนมากเลยครับผม เอาไปติดสรุปเป็นไง ฟิล์มเสียเลยนะครับผม มันเหมือนมันหลุดออกมาจากกระจกเลยนะครับผม ใครที่จะทำแบบผมก็ไม่แนะนำละกันนะครับผม โอเค ก็ถือว่าได้ลองเป็นในตัว ไม่เป็นไร เสียแล้วช่างมันนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะฮะ เริ่มใจชื้นขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเราพ้นกลางคืนมาแล้วเนาะ เพราะว่ากลางคืนทางมันจะมืดใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มเห็นท้องฟ้านิดนึงเนี่ย ก็เริ่มใจชื้นละ เพราะสว่างน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ผมเพิ่งกินลูกอมกาแฟไป แต่ว่าไม่ไหว <laughs> โอ้โห ง่วงมากนะครับ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อย เริ่มเหนื่อย เริ่มง่วงแล้วอะแต่ว่าเห็นแสงรำไรรำไรนี่ก็ใจชื้นดีเหมือนกันนะครับงั้นผมขอพักอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่ไหวว่ะ ก็ตอนนี้นะครับเราใกล้ถึงชุมแพแล้วนะครับ อีกประมาณแค่ประมาณ 80 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้ถามว่าอาการง่วงเป็นไงบ้างนะครับ ถ้านับจาก 100% ตอนนี้ผมมีอาการง่วงไปแล้ว 60% นะฮะ <laughs> ผมต้องเปิดเพลงดังๆ แล้วก็นั่งร้องเพลงไปเพื่อไม่ให้ตัวเองง่วง แล้วก็มีแบบแวะกินขนมบ้างอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากินเยอะไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าขับรถอยู่มือไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลย ก็ลำบากนิดนึง แต่ว่าก็เข้าใจแหละ ทางมันไกลมาก <laughs> เป็นการขับรถที่โอ้โหทรหดมาก ตอนแรกกะคิดว่าแค่ 6 ชั่วโมง แต่ความเป็นจริงแล้วผมว่ามันน่าจะสัก 10 ชั่วโมงได้เลย เพราะว่าออกแต่ตี 1ตอนนี้ใกล้จะ 10 โมงแล้วอ่ะ มันตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเป๊ะๆเลย อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็น่าจะประมาณ 10 โมงพอดีน่าจะถึงนะฮะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้ถึงความฝันของเราแล้ว ถือกล้องก็ไม่ค่อยไหวแล้วครับ เหนื่อย <laughs> โอเค ไปกันต่อ
5 minutes later.
ตอนนี้ก็น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ขับในจริงๆตอนนี้มันเหลืออีก 55 กิโล แต่ในขณะที่ชุมแพบ้านเราเหลืออีก 70 กิโล ไม่น่าจะพอนะฮะ ผมก็เลยขอไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวผมขอเจอปั๊มข้างหน้าก่อน เนี่ยข้างหน้ามีปั๊มปตท.อยู่ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ไปเติมน้ำมันกันครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในตัวเมืองชุมแพแล้ว ตอนนี้อีกประมาณ 15 นาทีก็น่าจะถึงละ ใกล้จะถึงความฝันแล้ว ผมกิน M100 เป็นขวดที่ 2 แล้วเรียบร้อย แต่พูดตรงๆนะว่าก็ยังง่วงเหมือนเดิม เดี๋ยวว่าพอดีว่าเดี๋ยวแวะซื้อของเข้าไปหน่อย พอดีว่าญาติเขาขายของอยู่ที่หน้าโรงเรียนเก่านะฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเผื่อแวะไป ไปกันต่อทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมว่าจะแวะมาซื้อข้าวยำแหนมของโปรดหน่อยนะฮะ พอดีว่าญาติผมขายอยู่แถวๆนี้ ตรงธนาคารธอสนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปกัน
น้อยมันเป็นน้อยแท้ยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหากมาดีกว่า
ครับ
ครับผมครับ
เอายำแหนมนะครับ
จ้าจ้าแป๊บนึงจ้า
ครับ
จำไม่เคยปฏิบัติมานั่งที่ก็ได้กับมันทุกคน
ครับ
ก็ได้เอาห้องที่ หากมาฮอด
แม่นครับ โอ้โอ้บ่เป็นหยังครับนั่งนั่งนั่งหนีก็ได้ครับ
5 minutes later.
โอเคครับทุกคน อันนี้ผมก็ไปซื้อข้าวยำแหนมนะครับ จากญาติมา พอดีญาติเขาขายอยู่แถวธนาคารธกสตรงบ้านนนหันเนี่ยครับ เพราะเป็นเมนูที่ผมชอบมาก ชอบกินตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ผมก็เลยชอบกินตลอด เพราะว่าบ้านเราในชุมแพเนี่ยทำข้าวยำแหนมอร่อยสุดแล้ว ไปที่อื่นไม่เคยถูกปากเท่าที่นี่เลย ชอบมาก แล้วเขาให้พิเศษมาแบบเบิ่มๆ ตอนนี้จริงๆจะถึงบ้านแล้วอีกไม่เกิน 5 นาทีเดี๋ยวถึง ผมแวะมาซื้อของกินเข้าไปก่อน โอเคไปกันต่อครับผม เย้ ตอนนี้เราถึงบ้านโนนลานแล้ว โรงเรียนบ้านโนนลานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านผมเอง ซึ่งจะมีโรงเรียนอยู่หน้าหมู่บ้านเลยเป็นสี่แยกตรงนี้ โอ้โห ถึงแล้ว ผมเคยอยู่สมัยเด็กมา 10 กว่าปี 14 ปีหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ชลนะครับ นี่ความ nostalgia ก็ยังอยู่ความบ้านๆนะครับ ผมรักมากที่นี่ มันดูสงบมากนะครับ อยู่กันแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงไม่ได้กลับมานานมาก พอดีว่าช่วงนี้แบบหยุดยาว 4 วันวันแม่ไง ก็เลยแบบขอเวลากลับมาหน่อยนะฮะ โอ้โห ให้ดู เดี๋ยวให้ดูว่า reaction ย่าผมจะเป็นยังไง เขาไม่รู้ว่าผมจะกลับถึงตอนไหนนะ เขารู้แค่ว่าผมจะกลับวันนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าผมจะถึงตอนไหน เดี๋ยวให้ดู reaction ย่าผม อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่ผมเคยมาเล่นตอนเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราขอเข้าบ้านก่อน ทางเข้าบ้านก็จะแคบๆนิดนึงเข้าได้ไหมวะแคบมาก อันนี้ก็จะเป็นซอยบ้านผมเองนะครับ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวดู reaction ย่าผมไม่รู้ย่าผมอยู่บ้านเปล่า ไม่รู้เขาจะเลาะไปไหนอีก คนนี้ก็ชอบเลาะซะด้วย อ๋อ นี่ไงย่าผม ย่าผม เดี๋ยวเราไปหวัดดีย่ากันอ๋อบ่มีบ่มีสวัสดีครับบ่มีสวัสดีครับ สวัสดีครับฮะครับ แม่สวัสดีครับโอ้ อันกลับมานี่ซื่อๆนี่แหละครับ ไปซื้ออันยำแหนมตรงร้านอาโซนะ อยู่ธกสนะ ธนาคาร แวะไปซื้อ
ไปแล้วติ
ไป เออ ไปมาแล้ว ระหว่างทางกลับนี่แหละ
หลังจากมาถึงขอนแก่นเหนื่อยๆนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยก็คือ
1 hour later.
หลังจากช่วงนี้ก็ไมค์ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร พากย์เอาละกัน แล้วผมก็มานั่งตัด Vlog ต่อนะครับผม หลังจากนั้นก็
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึง progress ล่าสุดแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับ Vlog ของเราในวันนี้
เช้าวันที่ 14 นี้นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานทำ Vlog เสร็จแล้วก็เนื่องจากว่าอาการเหนื่อยล้าที่สะสมนะครับทำให้วันนี้ผมตื่นสายเป็นพิเศษนะครับผมตื่นมาอีกทีก็บ่าย 2แล้วนะครับผม หรือบางที เพราะบรรยากาศสงบในต่างจังหวัด เลยทำให้ผมได้หลับลึกมากขึ้นกว่าเดิม อากาศวันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียว แต่ญาติๆเขาก็ยังคงนั่งกินข้าวกันชิวๆครับ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ขอตัวมาเก็บเสื้อผ้า เพื่อที่จะขนขึ้นรถแล้วกลับบ้านภายในวันนี้ครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีญาติฝากของกลับกรุงเทพเยอะมาก ผมก็เลยต้องเก็บเสื้อผ้าไว้ก่อน เพื่อจะได้มีพื้นที่เก็บของของญาติๆได้มากขึ้นนั่นเองครับ
อันนี้เราจะขึ้นไปหาปู่นะครับ เนื่องจากใกล้เวลากลับแล้ว นานมากที่ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ปกติแต่ก่อนบ้านหลังนี้ ผมจะนอนอยู่ข้างบนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาเก็บ กระดูกปู่ผมนะครับ ทุกครั้งที่กลับขอนแก่น ผมแทบไม่ค่อยได้มาหาท่านเลย ไม่ค่อยได้มากราบท่านเท่าไหร่เลย โอเค มาหาเลยเด้อพ่อเด้อบ่ได้ขึ้นมาโดนเลย ลูกออกมาเฮ็ดของเจ้าของเลยเด้อพ่อช่วยค้ำช่วยคูณแหน่เด้อให้ลูกมีโชคมีลาภคิดฮอดพ่อเสมอเด้อ มามื้อนี้ผมกลับแล้วเด้อบัดนี้ช่วยคุ้มครองให้รอดปลอดภัยให้มีโชคมีลาภมั่นๆกับเขาเด้อสาธุ
ก่อนกลับย่าก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้และอวยพรให้ปลอดภัย ตัวผมเองพูดตรงๆว่าอาจจะยังไม่อยากกลับอยากอยู่ให้นานกว่านี้ แต่ชีวิตคนเรา ก็ต้องเดินต่อไป
มันแม่บ่มีหยังให้ดอก มีให้ส่ำนี้ละ
การกลับมาวันแม่ในวันนี้ แม้ผมจะไม่ได้ให้รางวัลอะไร หรือให้เงินมากมาย แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมได้กลับมาหาท่าน
อายุมั่นขวัญยืน รักษาสุขภาพ
ขาดกระเป๋าเด้อการเดินทาง
ครับ
และท่านก็ไม่เคยคาดหวังอะไรจากตัวผม นั่นยิ่งทำให้ผมต้องสู้ต้องพยายามมากขึ้นไปกว่านี้
อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ หาได้หลายเลยสิให้หลายกว่านี้ดอก
บางที มันก็ต้องพยายามหัวเราะเพื่อกลบน้ำตาที่ไหลอยู่ในใจ ผมยังไม่สำเร็จเท่าที่ควร แต่สักวันหนึ่งตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมจะสำเร็จให้เขาเห็น ล้อรถที่กำลังถอยออกไปจากบ้านหลังเก่าหลังนี้ ก็ทำผมจุกอกไม่น้อย ถึงแม้จะดึกมากแล้ว เขาก็ยังเลือกที่จะเดินมาส่ง และมองรถคันนี้ถอยออกไปจากบ้านหลังเก่า อย่างช้าๆ แม้วันนี้ผมต้องอยู่ไกลบ้าน เพื่อไล่ตามความฝันและต่อสู้กับชีวิต แต่ทุกก้าวที่เดินไป คือก้าวที่อยากพาความสำเร็จกลับไปวางไว้ในมือแม่ สุขสันต์วันแม่ครับผม